ร้านหนังสือเก่ากลางเมืองนั่นถูกเผาจนวอดไปนานหลายปีแล้ว แต่เรายังจำบรรยากาศวันนั้นได้ติดตา เขาเล่ากันว่าเจ้าของร้านเสียชีวิตในกองเพลิง พร้อมหนังสือล้ำค่าหลายร้อยเล่มที่แกหวงแหน เราไม่เคยเชื่อเรื่องอาถรรพ์พวกนี้ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เราบังเอิญเดินผ่านซากตึกร้างตอนฝนปรอยๆ บรรยากาศเงียบสงัด มีแค่กลิ่นไหม้กับความอับชื้นคละคลุ้งไปทั่ว ทันใดนั้นเราได้ยินเสียงพลิกหน้ากระดาษดังขึ้นแผ่วๆ ท่ามกลางความเงียบงัน ทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่น้อย เราพยายามเพ่งมองในความมืดสลัวๆ สุดท้ายก็เห็นเงาจางๆ ร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงมุมที่เคยเป็นชั้นวางหนังสือใหญ่ๆ มันก้มหน้าเหมือนกำลังอ่านอะไรบางอย่างในมือ แล้วจู่ๆ มันก็เงยหน้าขึ้นมามองเราช้าๆ ดวงตาของมันว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิต แต่กลับมีประกายบางอย่างที่ทำให้เราขนลุกไปทั้งตัวเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เราไม่รอช้า หมุนตัววิ่งหนีออกมาไม่คิดชีวิต ไม่กล้าแม้แต่จะหันหลังกลับไปมองอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้าไปใกล้ที่นั่นอีกเลยแม้แต่ก้าวเดียว ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง